เช้านี้วิ่งหาเหนียวหมูปิ้งก่อนเลย เหนื่อยแต่เช้าเลยนี่ จัดหมูหกไม้เหนียวสองห่อ น้ำผึ้งมะนาวก็น่ากิน ไม่เคยลองกินที อีกระดกกินเลย หรือว่าเทใส่แก้วใส่น้ำแข็งก็ผ่าน กินแบบ 7 วันไม่ซ้ำกันสักวัน ไม่มีเบื่อ ขนาดมาหลาดเช้าๆ ยังร้อนแค่ตายนี่ทุกคนเหอ ใครอยากกินเหนียวหมูปิ้งหรือว่าน้ำหรอยๆ สามารถติดต่อสอบถามเส้นทางที่เบอร์ข้างขวดได้เลย อาย มันชื่นใจหัวเช้าๆ พอหลบมาถึงเลินก็แขบจัดเหนียวหมูปิ้งเลย เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะทุกคนเหอ ต้องหาอะไรกินรองท้องเบาๆ ก่อน หมูหกไม้เหนียวสองห่อเบาปอไหมอะ <laughs> หรอยๆ หมูปิ้งคุณปัน กินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ เบอหว่างอีทำกับข้าวเสร็จ หว่างอีได้กินข้าวก็แค่เที่ยงไปนุ หัวเช้าๆ เลยต้องหาอะไรกินไปก่อน หรอยจังฮู้ พอทำกับข้าวเสร็จก็ได้เวลาขี่รถเวนทุกคนเหอ ขี่รถแลไปเปอๆ เผื่อพบเห็ด แถวๆ นี้มันเคยฮ้อ เดี๋ยวจอดแลก่อน สรุปแล้วหาไม่สักดอก ไปแลปะทางนู้นหลาว ถึงในป่าปาล์มนี่ต้นไอ้ไรโชนี่กะลุยเม็ด มังเคล โคลงเคลง หรือว่าลูกเบ้ แต่ละที่ก็เรียกใช่เหมือนกันนี่ ถึงเราหันไปเห็นยอดมันปู ชาติหามอย่างแรง นู่ๆ ไกลๆ นู้ เลยให้สามีเข้าไปเด็ด พอเดินเข้าไปแค่ๆ เสียงว่ามดแดงตั้งเป แล้วมดแดงชาติชอบนี่กับต้นมันปูนั้น พออีกินยอดมันปูต้องรบกับมดก่อนทุกที เธอ เราพาขี่รถไปแลตามป่าตามสวน อย่าเพิ่งเบื่อคลิปเรานะเธอ ไว้ว่างๆ และยังตังเติมมัน เดี๋ยวเราอีปาไปแลที่เที่ยวต่างๆ แล้วแลต้นไม้ต้นหญ้าไปก่อนตะนะ <laughs> นี่ถึงเรามาพบต้นลุเนียง ลุเนียงบินรู้จักไหมอะ คือมันพลัดลงจากต้นแล้วอะ พลัดลงที่พื้นกะลุยเลย เดี๋ยวเราอีเก็บไปแช่น้ำให้มันพอง หรือว่าเอาไปทำเนียงเปาะหรือว่าเนียงหมานก็ได้ ไว้เหนาะกับน้ำจุ๊บหรอยแรงทุกคนเหอ ลักษณะลูกมันก็แลแบบเหี่ยวๆ แผบๆ เยื่อที่หุ้มมันก็แห้งๆ ถึงบางหน่วยมันโดนฝนมันหยับขึ้นรา เดี๋ยวเราอีไม่เอาที่มันขึ้นรานั้น ขี้คร้านเดินหาแล้วทุกคนเหอ ตาลายเข็ดเอว ยืนต้าที่รถให้นางหาคนเดียวปอ <laughs> ต้นมันก็ไม่ใช่ใหญ่เท่าใด แกบๆ เข้าตา ร้อนแล้วเด้ ยืนปลนยุงอยู่ ยุงขบคันเม็ดแล้ว ที่จริงนางงั้นใช่ชวนเรามานี่ แต่เราทำลิดอีมากัน ว่าเรามาทีไรชอบบ่นทุกที <laughs> อาย แล้วยุงก็ขบบานี่ อายา ขบก้นแดงแปลบนี่ จัดไปอะ ขบดีนัก ไปๆ ได้แล้วไหมอะ เนยเอามาแลตี้ว่าได้เท่าใด โอ้ ได้มาคลันนูนะ ได้มาหลายหน่วยนูทุกคนเหอ ส่วนเราพอเก็บได้หน่วยเดียวขี้คร้านแล้ว นี่ ได้กะลุยเลย เอาไปแช่น้ำให้มันพอง แล้วก็เอาไปต้มจิ้มน้ำชุบ อาย แค่คิดก็น้ำลายย้อยแล้วทุกคนเหอ ไปหลบเลินได้ หยับเหนื่อยข้าวแล้วนี่ กินเหนียวหมูปิ้งและเดี๋ยวหน้าว่าย่อยเม็ดแล้ว แดดก็แรงแม่เอ้ย ไขมันอีละลาย เอ้ เคให้ดีเห็นไหมใบปับ แล้วตาไม่แลว แล้วแทนที่อีหลีกไปปะนูแม่เอ้ย สามเม็ดหู แล้วนู นนปะนูใช่ยังรถแล้วไซไม่หลีกไปปะนู หยับวิบย้ายวิบนะบอกเลย พอมาถึงเลินก็แช่น้ำไว้เลยทุกคนเหอ พอผ่านไป 1 คืนมันก็เริ่มพองขึ้นมาพันนี้เลย นี่เห็นไหมอะ มันเริ่มพองขึ้นมาหิดนึง จะแลว่ามันเล็กๆ เหี่ยวๆ ถ้าเอาไปขวางทรายมันก็อีเป็นเนียงหมาน หรือว่าเนียงเปาะอัน แล้วกลิ่นมันไม่ต้องแรงถึงทุกคนเหอ กลิ่นหรอยแต่ก็เหม็นได้แรงออก เดี๋ยวเราอีล้างๆ แล้วก็ขูดเปลือกมันออก แช่เลยสักคืนก่อน พอขูดเปลือกออกมันก็อีเป็นพันนี้ เดี๋ยวแช่ไว้สักคืนเลย แล้วค่อยล้างน้ำแช่ตู้เย็น เราไม่ชอบกินสดๆ พันนี้ เวลากินเดี๋ยวเราอีเอาไปต้ม กินกับน้ำชุบหรือว่าเหนาะแกงเผ็ด มันหรอยเลยทุกคนเหอ